เก็บบรรยากาศที่ฝายท่อทองแดงมาฝากนะครับ
ปั๊มขึ้นไหม
ก่อนที่น้ำจะขุ่นแดงนะครับ ตอนเช้าเราก็เริ่มออกเรือครับ สังเกตว่าน้ำยังไม่ขุ่นเป็นโคลนนะครับ แค่ขุ่นอ่อนๆครับ นี่มาถึงที่ฝายครับ น้ำแรงน่ากลัวทีเดียวครับ มาสามลำอจดกับเมธนะครับ แล้วก็น้ำเบนซ์ครับ ช่วงเช้าอจดโดนก่อนเลยนะครับ เห็นกำลังช้อนปลากันเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วเป็นปลาแค้นะครับ
ดูครับ ปลาแค่
ตัวใหญ่เลยครับ
ปลาแค่แม่น้ำปิงครับ ไซส์สักสี่กิโล นี่ฮะ แคนปลาแคนปลาแคน
น้ำเมฆก็โดนครับ บอกปวดแขนปลากระสูบตัวใหญ่มากครับ
โดนแล้วคู่เขาอยู่นี่
สองโลกว่าตัวนี้ ลำน้าเบนซ์ก็โดนครับ น้าเบนซ์โดนทุกปลาเลยครับ ทั้งกระสูบใหญ่ปลาแค้นะครับ และตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นปลาแดงไซส์สวยเลยครับ ตัดภาพกลับมาที่ลำผมบ้างครับ ช่างเบียร์ก็ได้กระสูบน้อยมาตัวครับ
กระสูบ
ดูผมครับผมได้แต่เกล็ดปลานะครับ
เก็บกระสูบ
แบบนี้เข้าตำราต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆครับ ตีขึ้นฝายก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ทีมบอลก็ไม่ได้แชมป์นะครับเราจะเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังที่ไม่ได้ปลาอยู่คนเดียวไม่ได้ครับ โทรถามอจดบอกให้ตีขึ้นหินครับ ผมก็เอาคันเล็กมาเลยครับ StreamWORK The Jungle Stream นะครับ ตีมันมากๆครับ ตียัดหินบรรจงอัดเข้าไปครับ และแล้วความศรัทธาและความพยายามก็ทำให้เกิดผลครับ
อื
ในที่สุดผมก็โดนปลากระสูบตัวเล็กนะครับ
ม ตัวเล็กตัวเล็ก
มาปลอบใจหนึ่งตัวก่อนครับ
เออกระสูบ
ทำให้เริ่มจับทางได้นะครับ
เนาะ
เริ่มจับจังหวะจับทางได้แล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับ
โดนจนได้
จะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ในขณะที่ได้ปลาตัวแรกถ่ายรูปยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับ
เบียร์ก็โดน
อยู่ๆช่างเบียร์ก็โดนครับ พอเมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับ ก็เหมือนที่คริสเตียโนโรนัลโดบอกไว้ครับ เหมือนการเทซอสมะเขือเทศนะครับ
นี่นะยังไม่ทันปล่อยเลย
แรกๆมันจะยังไม่ออกพอออกปุ๊บแล้วมันก็จะออกมาเรื่อยๆครับ
ตั้งเบียร์ได้อีกแล้ว อุ้ย ปลักดำลึก
เราก็ได้ปลากันเรื่อยๆครับ วันนี้หยิบสวิงมาถูกอันนะครับ
โอเค
ใช้อันยาวสะดวกดีครับ เจอน้ำไหลแรงๆแบบนี้ช้อนยากเหมือนกันนะครับ
สวยงาม สุดยอด โดน
ไปดูกระสูบช่างเบียร์ครับ
ปักไปเลย
ปลั๊กดำลึกเหมือนกันครับ ตัวนี้ไซส์ดีทีเดียวครับ ไซส์ใหญ่ ถ่ายรูปหล่อๆสักรูปครับ นี่ครับ
เบียร์โดนอีกแล้ว
สูตรเทขวดซอสนะครับ เราศรัทธาแล้วเราจับจังหวะได้ครับ มันก็มาเรื่อยๆครับ
โอเค
เข้าสวิงอย่างง่ายๆไปอีกตัวครับ
เหยื่อนี้อีกแล้ว
ปลากระสูบไซส์ตึงๆได้สู้มันๆครับ โดยช่างเบียร์ครับ และเหมือนช่างเบียร์ก็จะฮอตเรื่อยๆนะครับ
ได้ไหม ปั๊มได้ไหม
ได้เรื่อยๆ ตัวนี้เหมือนจะเข้าไป
ติดเครื่องเหรอ
พันที่ท้ายเรือครับ แต่ปลาก็ยังอยู่นะครับ ผมยกมันติดใบพัดนิดเดียวครับ
โอ้โหลอยไปใต้เรือแล้ว
รูดออกไปแล้วนะครับ นี่คัน StreamWORK สวยๆครับ
ค่อยๆปั๊มมา
สีแดงสด The Jungle Stream นะครับ อ่าก็มาดูปลาตัวนี้ครับก็ขึ้นมาก็ไซส์ตึงๆเหมือนเดิมนะครับ น่าจะฝูงเดียวกันนะ
เออติด
ความยากอีกอย่างหนึ่งของกระสูบน้ำไหลคือน้ำมันแรงครับช้อนยากนะครับแล้วอย่าไปประมาทแรงกระสูบนะครับ
โอเค
เจอน้ำไหลด้วยแรงปลาด้วยนะครับ เอาเรื่องนะครับ แต่ละตัวไม่ได้ขึ้นง่าย
สุดยอด
จังหวะนี้ครับตอนแรกที่ผมตีเหยื่อไปชิดหินบ่อยๆ ตูดมันแตกนะครับ
โอ้ยเบ็ดหัก
ปลาก็กินครับ แต่มันดันกัดเบ็ดท้ายหักไปเลย
อะไรวะ
เปลี่ยนมาใช้คัน
คราวนี้ไม่วัดแรงแม่งก็หลุด
ใหญ่ตกกระดีก็หลุดอีกครับ จนสุดท้ายผมก็เอาคันที่ตีปลั๊กนี่แหละครับ ที่เบ็ดท้ายหลุดนะครับ เหลือเบ็ดชุดท้องชุดเดียวนะครับแต่ด้วยที่ยังศรัทธาใน
มันอยู่นะปลามันอยู่ แต่มันไม่กินอย่างอื่น
ระดับการดำลึกของเหยื่อตัวนี้ครับ จั่วมาได้อีกตัวครับ เหมือนปลามันกินแต่เหยื่อนี้นะครับวันนี้ สู้มันๆครับคัน StreamWORK The Jungle Stream นะครับนี่งัดแป๊บเดียวขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยตัวดีโดนแล้ว เบ็ดตัวเดียวเบ็ดตัวเดียวยังเอา
เล่นปลาน้ำไหลแบบนี้ก็เล่นคันตึงๆหน่อยคันนี้นี่เหมาะเลยครับ
โคตรสุด
ไม่ยาวไม่สั้นเกินไปนะครับ
มาเดี๋ยวเข้าล่ม
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คัน StreamWORK The Jungle Stream ครับ ห้าสามสี่ แอล เดี๋ยวไปเข้าร่มกันครับดูผลงานครับพจดกับนาเมธครับ
นี่ครับมาพัก ล่มกัน
กระสูบของเมธตัวใหญ่มากๆนะครับ
โจ้เหยื่ออยู่นี่นะเดี๋ยว
อย่างใหญ่เฮ้ย
พักได้แป๊บหนึ่งผมก็เริ่มหิวข้าวครับ โชคดีที่มีร้านอาหารเปิดครับไปกู๊ดวิวครับ สั่งกะเพราหมูกรอบกินสบายๆครับ กินเสร็จกลับมาฝนตกครับ ตีได้ไม่กี่ไม้ครับ ฝนตกดูแววแล้วถ้าจะหนักด้วยนะวันนี้ทุกคนก็มาหลบในร่มกันหมดครับ พอฝนเริ่มเบาตัวเราเปียกไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยเดินทางกลับครับ
แล้วก็ได้
เละเทะเลยนะครับวันนี้ เห็นเมฆก้อนนั้นแล้วยังไงเราก็ต้องอัดเรือหนีครับ ก้อนใหญ่มหึมาครับ สุดท้ายมาติดอยู่ใต้สะพานครับ ฝนตกลมก็แรงน้ำเข้าเรือฟ้าก็ผ่าโดยรอบนะครับ แต่เมื่อฝนเบาเราก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยครับ ทอดกระสูบกินซะเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ